ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในปักหลังในเดือนมกราคมนี้ โดยภาพรวมแล้ว ชาวลัคนาราศีมีนนั้น อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพที่อาจจะต้องระมัดระวังในปักหลังนี้มากสักหน่อย แต่ในเรื่องของการงานและการเงินนั้น ยังถือได้ว่าคุณมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าและประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี เราจะมาเริ่มจากในเรื่องของหน้าที่การงาน การงานของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ต้องบอกว่า คุณจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของตัวเองอยู่เสมอ แต่คุณอาจจะมีความมั่นใจมากเกินไป โดยที่ไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น คุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานหรือโยกย้ายงานก็อาจเป็นไปได้ บางคนอาจจะอยู่ที่ทำงานเดิม แต่อาจจะปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือหน้าที่ ก็ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นมีความตั้งมั่น เพราะชาวลัคนาราศีมีนเป็นคนที่เก่ง และมีความตั้งอกตั้งใจ มีคนคอยสนับสนุนที่ดีอยู่แล้ว ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นอดทน ขยันทำงานไปสู่เป้าหมายอย่างที่คุณตั้งอกตั้งใจ การงานของคุณนั้นจะได้รับการยอมรับและคุณจะมีชื่อเสียงเกียรติยศตามมาอย่างแน่นอน สำหรับการเงินในปักหลังในเดือนมกราคมนี้ของชาวลัคนาราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีน การเงินของคุณในช่วงนี้หากใครที่รอเงินก้อนอาจจะยังไม่ได้เงินก้อนอย่างที่คุณตั้งอกตั้งใจ แต่คุณก็จะได้ มากพอสมควร โดยที่คุณนั้นไม่ได้เดือดร้อนอะไร คุณจะมีความสุขเกี่ยวกับการใช้เงิน หรือมีความพึงพอใจกับเงินที่คุณได้รับ แม้ว่าอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในช่วงนี้มาก ก็ยังถือได้ว่าการเงินและโชคลาภนั้นยังเข้าข้างคุณอยู่ แต่อาจจะไม่ได้ 100% หรือไม่ได้มากอย่างที่คุณคิด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน อาจจะมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับในเรื่องของ ญาติมิตรเพื่อนฝูงหรือบริวารอยู่บ้าง ก็ขอให้คุณนั้นค่อยๆพินิจพิจารณาค่อยๆดู อย่าใจดีใจกว้างจนเกินไปจนทำให้ตัวเองเดือดร้อน ในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีมีนในปักหลังในเดือนมกราคมนี้สำหรับคนโสดนั้น คุณอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่คุณนั้นก็ยังมีความรู้สึกถึงความบอบช้ำหรือเจ็บช้ำในเรื่องที่ผ่านมา อาจจะยังทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัว หรือค่อนข้างที่จะมีความไม่แน่ใจกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆ ก็ขอให้คุณทำใจให้สบาย เพราะว่าสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิด คุณอาจจะเจอสิ่งที่ดีๆ อาจจะไม่ใช่ประสบการณ์เหมือนเดิมอย่างที่คุณเคยเจอ อาจจะมีอยู่บ้างที่ทำให้คุณนั้นกังวลใจหรือไม่แน่ใจ อาจจะมีปัญหาที่ทำให้คุณนั้นไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ ก็ขอให้คุณรู้ว่าหากคุณนั้นปล่อยละวางในบางเรื่องไม่คิดมากจนเกินไป ความรักของคุณนั้นก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยม โดยเฉพาะในเรื่องของความเป็นครอบครัว คุณก็จะมีโอกาสที่จะ เจอกับคนที่จะสร้างครอบครัวกับคุณได้อย่างดี สำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะดูแลคนเอาใจใส่คนในครอบครัวมากเป็นพิเศษ อาจจะมีในเรื่องของการกินอยู่การศึกษาหรือการดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ ภายในบ้านมากเป็นพิเศษ อาจจะทำให้คุณนั้นละเลยความสัมพันธ์ในเรื่องของคู่คุณในช่วงนี้บ้างเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้อาจจะมีความเข้าใจผิดกันบ้าง หรือ มีความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างก็ขอให้คุณนั้นอย่าพยายามใช้อารมณ์พยายามใช้ความคิดพยายามใช้สติในการพูดคุยกันให้มากก็จะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะปรับความเข้าใจหรือเข้าขากับคู่ครองของคุณได้เป็นอย่างดีเพื่อให้เกิดความมั่นคงมั่นใจระหว่างคุณกับคู่ของคุณได้เป็นอย่างดี ขอเพียงแค่ว่าคุณใช้เหตุและใช้ผลใช้ความตรงไปตรงมาในการพูดกันเชื่อได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะผ่านพ้นทุกอย่างไปด้วยดีอย่างแน่นอน
คำทำนายนี้จะส่งผลให้กับผู้ที่ดูคลิปนี้จนจบ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกคน